สถานการณ์การค้ามนุษย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยยังคงได้รับการจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์อยู่ในระดับ tier สอง โดยรัฐบาลทำงานอย่างเข้มแข็งและเข้มข้น และให้ความสำคัญในการเดินหน้าบูรณาการทำงานกับทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของประเทศไทยอย่างจริงจัง ทั้งด้านนโยบาย การป้องกัน การดำเนินคดี และบังคับใช้กฎหมาย รวมถึงการคุ้มครองช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ขณะเดียวกันกระทรวงแรงงาน ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลรับผิดชอบด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ขับเคลื่อนนโยบายป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของกระทรวงแรงงาน โดยเพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ เพิ่มพนักงานตรวจแรงงานในแรงงานกลุ่มเสี่ยง เช่น แรงงานต่างด้าว แรงงานเด็ก แรงงานภาคประมง ให้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน และได้รับการจ้างตามหลักสากล เช่นเดียวกับในพื้นที่จังหวัดยะลา โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลา สนองนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ บูรณาการกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ทำงานอย่างจริงจัง ป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ทำให้ภาพรวมของจังหวัดยะลา ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แต่อย่างใด
เรื่องแรงงานต่างด้าวในพื้นที่เรานะครับก็ มีประมาณ สี่พันสามร้อยสามสิบหก คนนะครับก็ ก็กระจายอยู่ในหลายประเภทกิจการไม่ว่าก่อสร้างการโรงงานก็มีอยู่สามสัญชาติพม่าลาวกัมพูชานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพม่าเป็นหลักแต่ว่า ในพื้นที่เราเนี่ยกัมพูชากับลาวเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำงานในพื้นที่ส่วนพม่านี่จะต้องหรือว่าจะใช้รูปแบบของการเปลี่ยนนายจ้างมาในพื้นที่เราเนี่ยจากการตรวจสอบนะครับไม่พบเรื่องของการค้ามนุษย์แต่จะเป็นเรื่องของใช้พื้นที่ของจังหวัดยะลาเราเป็นทางผ่านเพื่อที่จะไปประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะเป็น ทางพม่าเป็นหลักนะครับ
การค้ามนุษย์ยังคงเป็นหนึ่งในปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ หลายคนอาจมองปัญหาการค้ามนุษย์เป็นเรื่องไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้ว การค้ามนุษย์ถือเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมาก เพราะการดำเนินการนั้นทำเป็นขบวนการ มีเครือข่ายซับซ้อน และถือเป็นการกระทำที่ผิดทั้งกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน เป็นปัญหาที่ส่งผลต่อทั้งภาพลักษณ์และผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย
ก็ในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นคณะทำงาน กับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของจังหวัดยะลานะครับซึ่งก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องของทหารตำรวจพัฒนาสังคมวัฒนธรรมนะครับตรงนี้เราก็ อาจจะบูรณาการร่วมกันในการที่ออกตรวจสอบสถานประกอบการ ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของการค้ามนุษย์หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วเราก็จะให้ความรู้กับนายจ้าง ให้ทราบถึงเรื่องของว่าการค้ามนุษย์เป็นยังไงนะครับเพื่อจะได้มีความรู้เรื่องนี้เราก็ออกตรวจสอบเกี่ยวกับภารกิจในเรื่องของภารกิจของ สำนักงานด้วยแล้วก็อีกชุดหนึ่งเราก็จะบูรณาการร่วมกับตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็ กรมนนะครับหน่วยงานความมั่นคงในการออกตรวจสอบอีกชุดหนึ่งที่สำคัญคือว่าเรามีแผนในการออกตรวจสอบทั้งปีเรื่องนี้ก็มั่นใจได้นะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็ได้ ออกตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็นายจ้างเองก็ได้รับทราบถึงรูปแบบของการค้ามนุษย์ว่าเป็นยังไงและโทษเป็นยังไงนะครับก็ คิดว่า น่าจะไม่มีปัญหาในพื้นที่นะครับก็อยากแนะนำว่าให้ใช้แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้ง ทั้งนายจ้างก็ใช้แรงงานที่ถูกต้องคือมีใบอนุญาตทำงานส่วนคนต่างด้าวก็ ทำงานโดยได้รับใบอนุญาต นะครับที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งก็เรื่องนี้ก็มีโทษนะครับเช่นว่านายจ้างเนี่ยถ้าเกิดจ้าง โดยไม่ ไม่ถูกต้องนะครับก็จะมีความผิดนะครับปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ต่อคนต่างด้าวหนึ่งคนนะครับส่วนคนต่างด้าวเนี่ย ก็ถ้าเกิดทำงานโดยไม่รับอนุญาตก็จะมีความผิดปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทแล้วก็ หลังจากเสียค่าปรับแล้วเราก็ต้องมีการผลักดันออกนอกประเทศนะครับก็อยากแนะนำว่าให้ ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย
หยุดการค้ามนุษย์ ร่วมกันเป็นหูเป็นตา เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ทั้งในรูปแบบของการค้าประเวณี การบังคับขอทาน การบังคับใช้แรงงาน การค้าแรงงานต่างด้าว และอีกมากมายที่ส่อพฤติกรรมความผิดฐานค้ามนุษย์ โปรดแจ้งหรือขอความช่วยเหลือ ผ่านศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลา ศูนย์ เจ็ด สาม สาม หก สอง หก หนึ่ง สี่ ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก รวมกันขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นจากประเทศไทย มิฮัสซันสังกล่อมถ่ายภาพ ณัตยาสายวิริยะ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา